ไหนๆหนูมาหนูถือไปข้างหลังเวทีด้วยนะนะคะ ขอบคุณมากนะคะสำหรับกำลังใจที่อบอุ่น วันนี้เป็นวันสำคัญของพี่เป้าหม่อมหลวงบาลาลี ที่รำลึกถึงคุณครูเอื้อนะคะวันนี้ท่านยังไม่ลืมคุณเลิศประสมทรัพย์เพราะหม่อมหลวงบาลาลีค่ะทีนี้อยากจะเชิญพี่เป้า ว่าเพลงนี้มีประวัติมีหลายท่านสงสัยทำไมนี้สงสัยมาร้องเพลงเสียงผู้ชายโอ้คุณหญิงค่ะ คุณหญิงปัญจมาพรเทวกุล ขอบคุณท่านค่ะ คุณสุพิน มาแล้วค่ะ พี่เป้าบอกอยู่หลังๆจะได้สนุกหน่อยค่ะขอบคุณค่ะ
ว่ายังไงคะคุณนิดค่ะค่ะขา
พี่เป้าคะ มีท่านสงสัยคุณหนุ่มชายทำไมร้องเพลงผู้ชายแบบเอาวันนี้วันของน้าเลิศน่ะหนูก็ต้องร้องเพลงน้าเลิศ แต่นี้ทราบว่าเพลงนี้เดิมทีคุณครูเอื้อจะให้น้าเลิศร้อง ไปซ้อมเสร็จพอวันอัดน้าเลิศมัวแต่อยู่กับพี่เป้าไม่มาอัดเพลงหรือเปล่าทำไมกลายเป็นน้าวี่คะ
ความจริงเพลงเพ้อรักที่ฟังกันอยู่เนี่ยนะคะเป็นเสียงของคุณวินัยจุลบุตรค่ะ
ใช่ค่ะ
แต่เมื่อก่อนนี้
เดิมเลย
เดิมเลยเวลาออกเวทีหรือเวลาไปงานจะเป็นเสียง
น้าเลิศทั้งนั้น
คุณเลิศทั้งนั้น
ค่ะ
แต่นี้ก็ พอถึงวันที่กำหนดอัดแผ่นเสียง
ค่ะน้าเลิศก็อยู่พี่เป้าไม่ได้มา หรือเปล่าคะที่จริงคืออะไรอะคะ
คือพอถึงอัดแผ่นเสียงคุณครูเอื้อก็จองห้องเอาไว้แล้วจองห้องอัดนักดนตรีก็มากันเต็มแต่ไม่มีคนร้อง
เพ
เพราะอะไรดี
ราะว่าตอนนั้น
เพราะว่า
ดูแลพี่เป้าอยู่
จริงหรือเปล่าว่า
นั่นน่ะสิฮะเพราะได้ข่าวว่าน้าเลิศกลัวพี่เป้ามากเลย
พี่ว่าไม่ใช่ พูดแบบเปิดอกเลยนะคะ ในงานนี้นะ
เอาแบบเปิดอกเวลามาทำงานเนี่ยแขนลายมาเนี่ยมันคืออะไรคะ
พูดแบบเปิดอก คือว่าอย่างนี้นะคะพอถึง เวลาบันทึกเสียงคุณเลิศไม่ได้ไปคุณวินัยต้องร้องแทนเหตุที่คุณเลิศไม่ได้ไปเพราะว่า
ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ
อะไรเอาตอบไปเลย
อะไร อะไร
นักดนตรียังรู้เลย
ก็เป็นเพื่อนกันเพราะอะไรคะเราไม่กล้าพูด เมา จริงเหรอคะพี่เป้าขา เราต้องจะเมาไม่เมาอะไรนะคะคนที่น่ากลัวที่สุดมีคนเดียวพี่เป้าใช่ไหมคะ
ก็ มันก็กลัวเกรงๆนะ
เกรงนะคะแต่ว่าวันนี้พี่เป้าบอกว่านาวีจะร้องโทษนะน้าเลิศร้องทนยังไงคะ
คือว่าวันนี้คุณโฉมฉายเนี่ยร้องเหมือนพี่เลิศเปี้ยเลย
ต้องร้องเหมือนน้าเลิศนะ
เปี้ยเลยนะคะต้องบอกว่าเปี้ยเลยคือทำไมเป็นคนฟังเพลงละเอียดเหมือนกันนะคะอย่างถ้าเผื่อคุณวินัยก็ทนจำใจต้องทนจำใจไร้คู่แต่ถ้าเผื่อพี่เลิศก็ทน จำใจต้องทนอย่างเงี้ย ยาว
วันนี้ก็พยายามเป็นน้าเลิศนะคะ
ยาวกว่า เพราะฉะนั้นลายนี่เลยค่ะเสียงนี่เลยค่ะ
พี่เป้าขาวันนี้นะคะท่านประธานมูลนิธิธารน้ำใจจากสหรัฐอเมริกามาทำข่าวพี่เป้าในนี้แล้วก็ท่านสื่อมว่ลชนแนชของLA
ใช
ใช่ไหมคะของอเมริกานะคะขอเชิญท่านปรบมือเป็นเกียรติหน่อยว่าเราจะดังถึงอเมริกาค่ะขอบคุณมาก
ค่ะใช่ค่ะมาจากอเมริกาค่ะ
ค่ะ
และคุณป้อมมาจากประเทศอังกฤษค่ะตรงไหนคะคุณป้อมชื่อจริงชื่ออะไรเนาะ
คุณป้อมอยู่ไหน
ยกมือหน่อยได้ไหมคะมาจากประเทศอังกฤษนะคะ
ตกลงจำคุณป้อมได้นะคุณป้อมมาหาหม่อมปาลาลีก็หากับพี่เป้าพอพบหม่อมหลวงปาลาลีพี่เป้าก็ฮะ
ใช่ ไม่อะพี่ก็บอกนิดนิดเขาบอกก็ขอพบพี่เป้าพี่เป้าเข้ามาถามดิฉันเองคนไหนพี่เป้ามาจากประเทศอังกฤษเอ๊ะมาถามว่าคนไหนพี่เป้าคนไหนพี่เป้าบอกนิดคนไหนพี่เป้า
ก็บอกคนนี้แหละค่ะแกก็อ๋อนี่ป้อมไงเป้าก็จำป้อมไม่ได้ป้อมก็จำเป้าไม่ได้ผ่านมากี่ปีคะ
ค่ะ หลายปีมั่งค่ะแต่ก็เจอกันบางทีก็บินมาเหมือนกันอยู่ที่ไหนไม่รู้กลับไปแล้วมั้งค่ะไม่เป็นไรนะคะอย่างนั้น
ค่ะ แต่นี้มีอีกเพลงหนึ่ง
สมควรแก่เวลาแล้วเดี๋ยวดิฉันเดินเข้าไปเพราะว่าคุณนิดจะร้องต่อ
ที่ นกเขาไพรค่ะ
เพลงสนุกสนุกนะคะ
ไม่ใช่ทางของชมชายแต่ก็พยายามรับใช้ในนามของณเลิศประสมทรัพย์
ค่ะอย่างนั้นเข้าไปก่อนค่ะ ประเดี๋ยวนกจะมาบินต้องการนกบินหรือเปล่า
ต้องการค่ะต้องการมากมาก คุณหญิงขาวสนุกไหมคะวันนี้ เสียงฉันก็นั่นคนเรียกฉันเรียกใจกันอยู่
เสียงรักเรียกอยู่บอกให้รู้ว่าพี่เองอยู่
ฟังครั้งดูน่าเบื่อนักอะไรก็เรื่องรักรักรักไม่เอ็นดู
โทตัวพี่จนไร้คู่ปากต้องร้องอยู่เพราะกูไม่มี
เสียงฉันก็ไผ่ถูกลำไว้และเสียงโซอีโอโออีโอ
เสียงเสียงใจพี่นี่แน่นอนดังกว่าซออี
เสียงโซ ดังฟังไกลแต่ใจฉันไม่
เสียงที่ถูกอกเสียงใจสีฟังให้ดีเสียงโอ้ โอ้ยโอ้
นกนกเขาไล่ได้ไหมไทยฉันดูครูจูครูจูครู
เหมือนเสียงใจพี่คนครุกจูครุกจูครู จูครู
ฟังก็ไม่แน่นอนมีคำที่หลอกลอนต้องการที่ใจกู
หัวใจพี่ปองน้องอยู่คร่ำครวญหวนอยู่ขันกูไม่ไหว
รักจะความหวั่นมันใจมองร้องโอ้ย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 
รักน้องยิ่งใหญ่ใช่ขโมยใจอย่าโอยจะโอยทำไมฮะจะโอยทำไม
นกเขาไพรดวงเดียวอยู่อย่างที่นักใจ
นกเขาเปลี่ยนเดียวได้จนแก่ตายก็ไร้คู่อยู่ครู
ใครที่เราจำเนื้อไม่ได้อะเราจำแม่น
สับสน
นกนกเขานั่นแหละมันคันคันคูจูจูกรูจูกรู
เหมือนเสียงเจดีย์ที่กระตุกจูกจูกรู จูกรู
ฟังฟังไปไม่แน่นอนมีคำที่หลอกลอนต้องการที่ใจคู่
หัวใจพี่ปองน้องอยู่คร่ำครวญหวนกูท่านกูไม่หัวกาย
รักแล้วมาบ่นมันใจของเราโอ้ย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 
รักน้องยิ่งใหญ่ใช่ขโมยใจจะโอยจะโอยทำไม จะโอยทำไม
นกเขาไพรตัวเปลี่ยวอยู่เดียวไม่นักใจ
นกเขาใจเปลี่ยวอยู่เดียวได้จนแก่ตายก็ไร้คู่อยู่
ขอบคุณค่ะ ขออนุญาตแก้ข่าวสักนิดนะฮะในดนตรีของกรมประชาสัมพันธ์นี้ค่ะผู้ที่สืบทอดแทนสมชายรินฉานคืออาจารย์สืบศักดิ์ดุริยปราณีตหลานแท้ๆของศิลปินแห่งชาติจากกรมประชาสัมพันธ์คือครูสืบสุดดุริยปราณีตและพร้อมกับมือขวาของเราที่จะขึ้นเป็นหัวหน้าคือคุณโดรดีเต็มแสวงเลิศตอนนี้อยากดนตรีไทยเดิมนะน้องนัทวิทย์น้องลูกอาจารย์มนตราลูกอาจารย์เมธาอาจารย์คุณมนตรามาหมดนี่ตระกูลดุริยปราณีตอยู่ในนี้เกือบหมดนะคะรับใช้สืบทอดค่ะก็ฝากน้อยๆไว้ด้วยนะทั้งวงพี่สมคิดทั้งวงไทยของกรมประชาสัมพันธ์นะให้ท่านกรุณาสนับสนุนจะได้วัฒนธรรมไทยได้คงอยู่เพลงที่ภาษาไทยชัดเจนขอบพระคุณพี่เปาและครอบครัวขอบคุณนั่นเลิศ ขอบคุณหัวหน้าจารุรินทร์ที่วันนี้ไม่สบายทุ่มงานให้หนักตอนนี้อยู่โรงพยาบาลนะคะขอบคุณผู้ที่มีส่วนร่วมในงานวันนี้และขอบคุณท่านผู้ชมที่กรุณาเป็นกำลังใจให้กับหม่อมหลวงปลาลีประสมทรัพย์มาลากุลและครอบครัว